ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำรายสัปดาห์นะครับนะในวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกาไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะครับนะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับนะจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามหมายเลขพร้อมเพย์ข้างล่างนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนิดนึงนะครับนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับก็ จะมีนวางติดพิษอยู่สองวันนะก็จะเป็นในช่วงของเอ่อวันวันจันทร์เนาะนะครับกับวันอังคารที่ติดนวางพิษนะครับหลังจากนั้นเนี่ยวันพุธพฤหัสนี้จะให้คุณนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะอยู่ในเลิกเอ่อเขาเรียกว่าในฤกษ์ดีแล้วนะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะครับนะ โอเคตานุรักษ์ตอนนี้ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยดาวจะไปกองกันอยู่ในราศีตุล เขาเรียกว่าตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีการริเริ่มลักษณะต่างๆนะฮะการริเริ่มทำอะไรสักสิ่งสักอย่างนะครับในช่วงของวันจันทร์กับวันอังคารยังไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะถ้าจะทำอะไรยังไงผมว่าสักวันพุธพฤหัสจะจะให้คุณกว่าเพราะตอนนั้นจะเข้านวางปุเอกนะครับทีนี้นะครับนะด้วยดวงดาวเองตอนนี้นะครับไปสัมพันธ์นะต้องบอกเลยนะตนุรักเราเองนะครับไปสัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์ นะครับที่ท่านเอ่อเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนสหชะนะครับนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองอาจจะ มีการเข้าหามิตรใหม่สังคมใหม่หรือมีการริเริ่มทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงก็ได้นะครับนะถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตานะครับเพราะคู่นี้เป็นคู่วิชาการซึ่งซึ่งเป็นคู่ที่ดีนะครับนะแล้วก็ตัวของเราเองนะครับยังไปเจอกับดาวพระอังคารนะซึ่งดาวพระอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนี่นะครับนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแต่ว่าอีกเรือนหนึ่งนะครับอีกเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพิจิกเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอริก็คือมีทั้งลาภผลแล้วก็มีทั้งอุปสรรคนะครับไปอยู่ในเรือนของนะครับปุตตะลักษณะประมาณนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องบอกว่านิดนึงนะครับนะว่าตัวของเราเองเนี่ยเวลาจะไปทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงก็สุดแท้แต่ นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับจะได้ผลดีจากดาวพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับนะก็ยังได้รับผลร้ายนะครับที่มาจากพระอังคารเหมือนกันนะฮะที่มาจากดาวเจ้าเรือนอรินะครับก็ก็ฮับฮับละกันนะครับให้เราให้เราพิจารณาดูนะครับก็คือในช่วงของวันจันทร์วันอังคารวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยไม่ไม่ค่อยให้คุณแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะให้คุณอย่างอย่างที่ว่านะครับนะแล้วก็ตอนนี้ท่านไม่ได้ย้ายราศีสัปดาห์นี้นะท่านก็ยังคงอยู่นะครับในราศีตุลอยู่ก็ถือว่า เอ่อดีอยู่เหมือนกันนะครับดีอยู่เหมือนกันแต่ก็อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะที่ต้องเอ่อตัดสินใจให้ให้ให้ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็จะเข้าฤกษ์เด็ดขาดเขาเรียกว่าเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะครับนะเวลาทำอะไรเนี่ยบางทีเราอาจจะเอ่อคิดอะไรไวนิดนึงนะก็อยากจะให้มีสตินิดนึงนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเดี๋ยวเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับนะ คือดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยอย่างที่ที่รู้กันนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะเนาะสหชะที่แปลว่า เอ่อเพื่อนฝูงนะครับนะสังคม นะแล้วก็ในเรื่องของการติดต่อลักษณะต่างๆนะครับนะตอนนี้ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะสหชะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะมีการริเริ่มเข้าหาสังคมลักษณะต่างๆและต้องบอกว่าดาวพระอาทิตย์ตอนนี้ท่านไม่ได้เข้านวังพิษแล้วแต่ท่านก็ไม่ได้เข้าฤกษ์อะไรดีนะ นะครับก็คือไม่ได้เข้านวังปุเอกไม่ได้เข้านวังพิษแต่ว่าท่านเสวยฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับกับสังคมหรือคนหมู่มากเวลาเราจะร่วมหุ้นร่วมทุนหรือจะทำอะไรยังไงกับเพื่อนฝูงหรือคนสนิทหรือคนใกล้ชิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ย ก็ให้ตัดสินใจอย่างรอบคอบอย่าตัดสินใจเร็วนะครับการที่เราเข้าฤกษ์เพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยคือฤกษ์ของการตัดสินใจเด็ดขาดซึ่งการตัดสินใจเด็ดขาดเนี่ยมีให้ทั้งคุณและก็มีให้ทั้งโทษไม่ได้ว่า มีให้ทั้งคุณและก็มีให้ทั้งโทษไม่ได้เสียเสมอไปนะฮะมันเป็นแค่ลีลาของฤกษ์เท่านั้นเองว่าเออคุณตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ยขอให้คุณตัดสินใจในลักษณะที่ให้มีความละเอียดรอบคอบเท่านั้นเองนะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องราวต่างๆได้ก็พระอาทิตย์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากแต่ว่าตัวที่เสียหายมากๆเลยคือดาวอังคารนะ ก็ต้องบอกว่าดาวพระอังคารเนี่ย มีแค่วันจันทร์วันเดียวเองที่เสวยเทวีฤกษ์นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเข้านวังพิษหมดเลย นะตั้งแต่วันอังคารไปจนถึงวันพระอาทิตย์เนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเกี่ยวในเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงโชคลักษณะต่างๆนะหรือการแสวงหาโชคลาภความสำเร็จต่างๆเนี่ยต้องอยู่ในเงื่อนไขของความชำนาญการพิเศษนะครับในสิ่งที่เราถนัดเราอย่าทำอะไรโดยรู้สึกหุนหันพลันแล่นเด็ดขาดนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ดาวพระอังคารเนี่ยเสวยฤกษ์ไม่ดีนะครับเข้านวังพิษนะก็ก็ค่อนข้างจะแย่แล้วไปเจอกับใครไม่เจอไปเจอกับดาวอังพระอาทิตย์นะครับเวลาเข้าพิษเนี่ยแล้วไปเจอดาวศัตรูเนี่ยมักที่จะเกิดเหตุที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะก็คือต้องบอกว่าในเรื่องของการตัดสินใจต่างๆนะครับนะก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับนะเกี่ยวเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อการเดินทางด้วยนะเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เองท่านมาจากเจ้าเรือนสหชะนะสหชะแปลว่าการเดินทางนะครับแล้วพอไปเจอกับพระอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยนั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเดินทางลักษณะต่างๆนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าขับรถขับลานะครับก่อนที่จะไปไหนก็สวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนิดนึงนะครับก็ในช่องผมมีนะก็จะถือว่าช่วยได้นะครับก็แล้วก็อย่าประมาทนะครับในหลายๆอย่างนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเสียหายนะครับนะและเรื่องลักษณะของการลงทุนหรือเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้ยังไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะโอเคส่วนหนึ่งดาวพระอังคารเนี่ย ท่านมาจากเจ้าเรือนลาภะ ราภะปุตตะถ้าเราอ่านตามตัวแล้วเนี่ยแปลว่ามีมีโชคมีลาภมีเกี่ยวเรื่องของการลงทุนการเสี่ยงนะแต่บังเอิญช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เนี่ยท่านเข้านวางพิษนะครับนะก็แสดงว่าดวงดาวเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับก็ต้องระมัดระวังและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยดาวพระอังคารท่านมาจากเจ้าเรือนอลิอลิก็แปลว่าหนี้สินอุปสรรคเหนื่อยยากนะกับการลงทุนกับการเสี่ยงโชคกับการเสาะแสวงหาบางสิ่งบางอย่างนะครับนะก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นะครับแค่นี้เองนะครับนะก็ก็ต้องบอกว่าในมุมดาวเนี่ยก็ในส่วนดีก็มีอยู่นะครับนะอย่างอย่างดาวอังคารมาจากลาภะปุตตะตรงนี้ดีอยู่นะครับแต่ว่าเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีก็ต้องให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเสียทั้งทั้งหมดนะเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของเราเพราะว่าตอนนี้ดาวหลายๆดวงนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์ นะครับดาวพระพุธก็เสวยเพชฌฆาตฤกษ์นะครับก็ดาวหลายๆดวงนะครับก็อยู่ในจุดที่ต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะครับก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้เท่านั้นเองนะครับนะเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อดาวพฤหัสบดีนะครับนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับตอนนี้หลังจากวันที่แปดนะครับก็คือตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ย แน่นอนคู่ครองดีนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการงานดีนั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยในเรื่องของคู่ครองหรือในเรื่องของการงานหรือวิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในจุดที่ดีแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าไม่ได้มีดาวอะไรเล็งนะครับนะอาจจะมีลักษณะการตีโกนถึงอืม ลักษณะการตีโกนถึงก็คือโอเคดาวพฤหัสที่อยู่ในธาตุลมในราศีกุมก็อาจจะมีการตีโกนมาถึงนะครับในราศีตุลที่มีดาวพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ดาวพระพุธดาวพระอังคารซึ่งก็ต้องบอกว่าถูกโฉลกกับดาวพฤหัสหมดเลยไม่ว่าจะเป็นดาวพระอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรดาวพระพุธก็เป็นคู่เอ่อเขาเรียกว่าคู่วิเศษนะครับนะแล้วก็ดาวอังคารเป็นคู่สมพลนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตานะก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมถุนเนี่ยจะสมหวังเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับแล้วก็จะสมหวังเกี่ยวในเรื่องของคู่ครองถือว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ดีเลยนะครับนะ เอาละส่วนดาวพระศุกร์อ่านะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะครับนะตอนนี้ดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศส่วนหนึ่งนะครับและท่านก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะครับที่แปลว่าสิ่งใหม่ๆนะตอนนี้ดาวพระศุกร์เองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะก็แปลว่าปุตตะไปอยู่ในเรือนปัตตนิก็เรามีเกณฑ์ที่จะรับพนักงานใหม่นะครับก็ต้องบอกว่าดาวพระศุกร์ณตอนนี้ นะครับเอ่อจะเข้าฤกษ์ทลิโทเนี่ยนะครับก็อยู่สองวันนะวันจันทร์กับวันอังคารนะครับถ้าจะรับคนหรือสมัคร อะไรประมาณนี้นะก็รับได้ตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าเอ่อเข้าฤกษ์ดีเข้านวางปู่เอกนะครับส่วนวันอาทิตย์เองก็เข้ามหัทธโนฤกษ์สำหรับสัปดาห์นี้ดาวพระศุกร์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ให้โทษนะครับนะกับชาวราศีเมถุนและให้คุณด้วยซ้ำนะครับนะก็เกี่ยวเรื่องของการรับสมัครงานหรือมีการริเริ่มร่วมหุ้นร่วมทุนทำอะไรยังไงหรือมีการริเริ่มทำอะไรยังไงเนี่ยช่วงนี้ถือว่าก็ยังให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีเมถุนไม่ได้เสียหายอะไรนะถือว่าดีนะครับดาวพระศุกร์เล็งรักก็อาจจะมีในเรื่องของเอ่อหึงหึงหวงหวงหน่อยแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นลักษณะงอนเฉยๆนะเพราะว่าเข้าฤกษ์ดีก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อาจจะเป็นลักษณะงอนงอนอ่อนๆกันนิดนึงนะครับความรักการงานไม่มีปัญหานะครับดีนะครับเอาละนะส่วนดาวพระเสาร์เองเนี่ย นะครับท่านท่านท่านเป็นเจ้าดาวเจ้าเรือนมรณะนะมรณะเป็นเกษตรแล้วก็ ไม่ได้สัมพันธ์กับดาวอะไรก็ถือว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับส่วนดาวพระราหูเองนะครับท่านเป็นดาวไปอยู่ในเรือนวินาศเขาเรียกว่าสุภวินาศนะครับก็ ตอนนี้นะครับก็ไม่ได้มีดาวอะไรที่เป็นเล็งกับท่านหรืออะไรยังไงก็ยังไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะแต่สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมีดาวหลายดวงไปไปกระตุ้นท่านหน่อยนะครับก็ก็ช่วงนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีปัญหานะครับยังได้อยู่นะครับนะส่วนดาวพระเกตุที่ทับลัคนาก็ต้องบอกว่าดาวพระเกตุตอนนี้ไม่ค่อยให้คุณเท่าไหร่นะในช่วงของวันจันทร์ที่แปดวันที่เก้าแล้วก็วันที่สิบเนี่ยจะเข้าเอ่อจะเข้านวางพิษก็ คือมันจะยุ่งยุ่งฟุ้งเอ่อฟุ้งฟุ้งนิดนึงนะครับนะก็ เกี่ยวกับในเรื่องของบุตรหลานด้วยนะครับระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็คือเป็นเล็งกันนะฮะในราศีธนูเนี่ยก็ก็ถึงเนี่ยบางทีก็อาจจะมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชาลักษณะอะไรประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ย นะครับก็เข้าเนาะเอ่อเข้าเพชฌฆาตฤกษ์อีกเหมือนกันนะครับนะก็คือดาวพระเกตุเนี่ยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะก็เข้าเพชฌฆาตฤกษ์ก็เราอาจจะตัดสินใจเร็วนิดนึงนะก็ให้ระมัดระวังไว้นิดนึงก็คือในช่วงของสัปดาห์นี้ให้ทำอะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในเรื่องของการตัดสินใจที่รอบคอบนะครับปัญหาต่างๆก็นะครับจะไม่เกิดอะไรขึ้น นะครับก็ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับนะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยจะให้คุณต้องบอกอย่างนี้นะครับจะให้คุณในช่วงของเอ่อวันจันทร์ที่แปดที่เก้าที่สิบนี่นี่ยังให้คุณอยู่นะครับการเงินเนี่ยจะเกิดจากการมีปฏิสัมพันธ์กับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอันนี้ถือว่าโอเคนะแต่จุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็จะเป็นในช่วงนะครับตอนที่เข้าในราศีมังกรนะอันนี้ต้องต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับนะก็จะอยู่ในช่วงของเอ่อวันที่สิบเอ็ดนะครับนะแล้วก็วันที่สิบสอง นะครับนะส่วนวันพุธเนี่ยก็เข้ามาครึ่งครึ่งวันน่ะนะส่วนส่วนในวันพุธเนี่ยจะเข้ามาตอนตีหนึ่งสามสิบห้านะก็คือในช่วงของวันที่สิบนะเวลาตีสี่ นะครับสี่นาทีช่วงนั้นการเงินจะไม่ค่อยดีแล้วนะต้องต้องต้องระมัดระวังไว้ไว้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปดีอีกทีนึงนะครับในเรือนการเงินเนี่ยจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจูนนะครับก็จะเป็นในช่วงของนะครับเอ่อตอนที่เข้าในวันเสาร์วันอาทิตย์นะแล้วก็ในวันศุกร์เนี่ยนะครับในวันศุกร์นี่ก็จะเป็น ปลายๆนิดนึงนะครับนะก็อยู่ในช่วงประมาณเจ็ดโมงยี่สิบเก้าเป็นต้นไปนะครับนะเรื่องของการเงินถึงจะดีนะสำหรับวันศุกร์นะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะก็นะในช่วงของการเงินนะครับแล้วก็ในช่วงของการงานความรักยังดีอยู่นะสำหรับชาวราศีเมถุนก็ให้ระวังเกี่ยวในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องนิดนึงนะครับนะตามช่วงเวลาที่ผมบอกนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้าไปชมนะหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับด้านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับแล้วก็ท่านใดถูกใจก็สามารถที่จะร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนรายการช่องของอาจารย์เกตุเก้านะครับจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับนะเอาล่ะขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภระผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทาโรต์เดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ